ข่าวแรกในวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปเกาะติดสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับก็บอกว่าปกคลุมทั่วเมืองครับทางด้านของสถานวิจัยมลพิษอากาศและผลกระทบต่อสุขภาพยืนยันนะครับว่าไม่ใช่ฝุ่นจากประเทศอินโดนีเซียนะครับด้านประชาชนนะครับก็ป้องกันตัวเองโดยการสวมหน้ากากอนามัยครับ สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับทั่วทั้งอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ยังคงอยู่มีค่าสูงกว่าปกตินะครับอยู่ในช่วงของ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยท้องฟ้าก็ยังมีความขมุกขมัวนะครับด้วยฝุ่นควันนะครับที่ปกคลุมไปทั่วพื้นที่นะครับอากาศร้อนอบอ้าวแล้วก็ไม่มีลมครับซึ่งประชาชนในพื้นที่เนี่ยต่างก็สงสัยว่าฝุ่นควันที่เกิดขึ้นนะครับปกคลุมตอนนี้เนี่ยมาจากที่ไหนแล้วก็เป็นฝุ่นควันนะครับที่มาจากประเทศอินโดนีเซียหรือไม่ครับล่าสุดทางด้านของสถานวิจัยมลพิษทางอากาศและผลกระทบต่อสุขภาพมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าฝุ่นควันที่ปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้ขนาดนี้ไม่ใช่ฝุ่นมาจากประเทศอินโดนีเซียครับแต่มาจากสาเหตุนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือพาดผ่านนะครับฮอตสปอตนะครับบางส่วนจากประเทศลาวกัมพูชาและเวียดนามครับหอบฝุ่นควันนะครับเข้ามาในพื้นที่ภาคใต้ประกอบกับในช่วงนี้ภาคใต้มีผิวลมดินนะครับค่อนข้างต่ำทำให้อัตราการระบายอากาศไม่ดีเกิดการสะสมของฝุ่นละอองในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นครับซึ่งก็คาดว่าหากว่ามีฝนตกลงมาก็จะช่วยให้สถานการณ์ฝุ่นดีขึ้นตามลำดับครับ
ขณะที่ประชาชนที่ปฏิบัติงานบนจุดชมวิวสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่เขาคอหงก็บอกนะคะว่าเริ่มเห็นฝุ่นควันปกคลุมไปทั่วเมืองหาดใหญ่ตั้งแต่ช่วงก่อนสงกรานต์ขณะนี้เองเกือบทั้งสัปดาห์แล้วนะคะฝุ่นควันก็ยังไม่หายไปตอนนี้เริ่มที่จะมีอาการไอเจ็บคอระคายเคืองตาเล็กน้อยค่ะเลยพยายามที่จะสวมใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาแล้วก็นำน้ำสะอาดนะคะมาล้างหน้าล้างตาอยู่บ่อยครั้งเพื่อที่จะช่วยป้องกันแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการเคืองตาค่ะให้ลดลงสภาพอากาศฝุ่นควันตอนนี้นะคะรอบๆก็ถือได้ว่ายังไม่ค่อยรุนแรงเมื่อเทียบกับครั้งก่อนๆนะคะที่มีฝุ่นจากอินโดค่ะกระจายเข้ามาในพื้นที่ค่ะ
คล้ายๆควันนะคะตอนแรกก็เข้าใจว่าควันอินโดแต่พอดูข่าวก็ได้รู้ว่าเออมันมาจากฝั่งนู้นนะคะ อากาศก็จะร้อนมากกว่าปกติที่ร้อนมากกว่าปกติร้อนกว่าทุกปีเลยนะเพราะพี่อยู่ตรงนี้ตลอดนะร้อนกว่าทุกปีเพราะหมอกควันนี่แหละพี่ว่ายังไม่มีกลิ่นแต่ว่าเราจะรู้สึกแสบตาและเจ็บคอ ก็ใส่แมสทุกวันนะคะก็ป้องกันก็ได้แค่นั้นตอนเย็นกลับบ้านก็ล้างตาบ้างค่ะ แสบตาเจ็บคอแล้วก็คอจะแห้งค่ะ
ได้รับผลกระทบค่ะเหมือนว่าหมอกอันเนี้ยค่ะมันเข้าตาแล้วมันทำให้แบบแสบตาแล้วก็เป็นขี้ตาเยอะมากเพราะว่าเราหลับไปแล้วก็ตื่นตอนเช้าจะเป็น ค่ะแล้วก็ เจ็บคอ ก็ สวมหน้ากากอนามัย ล้างตาแล้วก็ ถ้าเรามีอาการแอร์เราก็แบบ จิบน้ำอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ